เพราะว่า <coughs> บวชเข้ามาแล้วอาตมาก็ว่า เราต้องหาที่สงบเพื่อเจริญสติภาวนาเราง่าย ช่วงนี้อาตมาก็ลุยงานดึกเนาะ ก็ได้ต้อง อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมเนาะซื้อแผงโซลาร์เซลล์มาถวายไว้ส่องไฟ ก็ อาศัยโซลาร์เซลล์เลยเนาะทำงานตีโต๊ะทำตู้กับข้าว ก็ทำเสร็จไป 3-4 อย่างแล้วเนาะ ก็ผู้ใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญเป็นตะปุมตะปูอุปกรณ์เนาะ ก็อาตมาก็ยินดีเนาะ ช่วงนี้ก็คือจะทำไว้เยอะๆแหละเพราะอาตมาว่าจะทำบ้านไม้ไผ่บ้านน็อกดาวน์ เป็นกุฏิน็อกดาวน์ไว้สำหรับให้ชีให้แม่ขาวผู้ที่มาปฏิบัติเนาะ เพราะว่าถ้าเรา <coughs> ไม่ใช้วัสดุพวกไม้ไผ่ก็ คือต้นทุนเรามันก็เยอะเราก็ไม่ค่อยมีตังค์กันเนาะ คือตังค์ที่ญาติโยม ทำมาถวายนั้นก็เอาไว้ไปทำศาลาทำที่พักสงฆ์ที่ไร่อะไรที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ อาตมาก็ได้เอาไปซื้ออุปกรณ์ พวกตะปุมตะปู ก็ซื้อสลุมสแรม มาไว้ เพราะว่าสแรมนี้ได้ใช้ประโยชน์เนาะเพราะว่าเอามาบังแดด บังแดด เวลานั้นเนาะ ก็ <coughs> ได้ฤกษ์เนาะอาตมาได้ฤกษ์วันที่5เนาะวันที่5เดือนหน้า จะเป็นฤกษ์บวงสรวงก่อนเนาะอาตมาจะบวงสรวงก่อน ถ้าบวงสรวงเสร็จแล้วก็ สั่งของเข้าไปก็จะขุดหลุมทำกุฏิศาลากันน่าจะทำเป็น ศาลาหลังเล็กๆเอาไว้สำหรับสวดมนต์เอาไว้สำหรับสวดมนต์ ทำศาลาหลังเล็กๆพอ จะเอาไม่เอาใหญ่มาก เราเอาแค่พอใช้ที่สามารถนั่งสวดมนต์ได้ประมาณ20คน เนาะ ก็เป็นวันที่5เนาะวันที่5ฤกษ์บวงสรวง อาตมาก็ได้มาอยู่ท้ายหมู่บ้านก่อน เพราะว่าถ้าเรามาอยู่ตรงนี้เราก็อุปกรณ์มันขาดเหลืออะไร เช่นการทำโต๊ะทำอะไรเราก็จะได้วิ่งไปซื้อได้ง่าย ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเราไปอยู่ที่นู่นแล้วก็มันไกลมากเนาะ มันก็ไม่มีรถไม่มีอะไรญาติ มันห่างจากหมู่บ้านประมาณ20โลได้เนาะห่างไกลจากหมู่บ้าน20โล เนาะ บรรยากาศดีมาก <coughs> ผู้ใดที่สนใจเนาะอยากจะมาปฏิบัติก็ยินดีเนาะเชิญได้แต่ว่าต้องบอกก่อนเนาะ คือต้องคนที่ใจรักจริงๆรักธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ไม่มีความสะดวกสบายเนาะนี่ ไม่มีความสะดวกสบายไฟฟ้าก็ไม่มีเนาะ ไฟฟ้าก็ไม่มี แล้วก็น้ำก็อาบไม่ใช่น้ำประปาเนาะอาบน้ำบ่อ ขุดน้ำบ่อกันเนาะ โยมยายจันมาเลย มาแต่เช้า มาเช้าแท้ละโยมแม่ มาแต่เช้าแท้ เอา เนาะ